What's up, fuckers?
ผมจะเข้าไปเก็บไอ้เหี้ยนี่ แล้วก็เจนี่สวัสดีฉันชื่อเชนมาแล้วในเวลาเก็บลูกบาศก์พลังมาโอ้มันเจ๋งมากเลยกูนั่งเก็บ
อ้าวตัวละครเริ่มต้นเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
พี่ชายมั้ง ผมไม่รู้ เห็นนั่นไหมผมรู้มันมีระเบิดได้เวลา พลัง super power แตกไปยิงหอย เป็นไงกูเก่งเฮ้ยมันมีขอบดำด้วยเหรอวะ โอ้ my god
ป๊อปปี้เกิลพี่ชื่อป๊อปปี้เกิล
เหนียวเหนียวเหนียวเออ
กูไม่รู้จะตั้งชื่อเฮียอะไร
แปลกแปลกดีอีเหี้ย
เอาค่ะ
เออ กูลัดช็อตมึงได้อะ เนื้อนี่ตายก็ไอ้โง่
ปีหน้าก็สิบยี่สิบแล้วแต่พี่ยังสิบเก้าอยู่เอาสิบเก้าไปเฮีย
กระจอกเหลือเกิน
ศึกประจันหน้าแบบเดียวดึก คืออันนี้มาบังคับเล่นด้วยนะ
ใช่มาครับเล่น เดี๋ยวสบายเดี๋ยวพวกเราก็เล่นด้วยกันได้แล้วตอนนี้ก็ซ้อมใครซ้อมมันไปก่อน นั่นนี่ในเวลาลาดแล้วโป้งโป้งโป้งเป็นไงโง่ กูไม่น่าใช้ skill เลยใช้สิ้นเปลืองชิบหาย
พี่ตีจนกระทั่งเลือดตัวเองจะหมดเนี่ยนะ กูนี่ไปล่าท้าผีหรือยังไงเนี่ยไปตบ
อ๋อจะไม่โดนบอทกระจอกกระจอกฆ่าตาย หมอกพิษมาแล้ว เคฟเคหาพ่อมึงระบอด ตายไอ้งู เย้ กูเก่ง
แม่งพี่เบื่อกระสุนมากมัน reload ช้า
อ๋อยังไงก็ได้ยืนยิงนิ่งเลย มันทำให้ออนนั้นตุยตุริเย่ได้เลย อืมอืม อืม ตึงเกิน เย้ หยุดบังคับกูได้เล่นได้แล้วนะไอ้ซ่า โอ้หมุนสามร้อยหกสิบองศา นิต้า เย้แล้วกูก็ได้กล่องด้วยแล้วในเงินก็มียี่สิบบาท อีเดียวปุบปากอีหอย นี่ หนึ่งร้อย หัวเก็บไอ้เฮียนิต้าได้แล้วมันมาเข้ากับหมีขั้วโลกไม่ดิหมีธรรมดานั่นแหละ แล้วกูก็ได้ตัวคาวบอย
พี่หยุดยิงมันไม่ได้ว่ะเอิร์ธเพราะว่าถ้าพี่ไม่ถ้าพี่หยุดยิงมันจะรีเลือดอะ ไอตัวเนี้ย
อ๋อก็ค่อยดองกระสุนก็ได้แล้วค่อยปล่อยทีเดียวอย่างนั้นง่ายกว่า
แต่แบบนี้ก็ทำให้ตายเร็วได้ แต่สิ่งเดียวคือมันยิงไม่ถึงตอนที่มันวิ่งหนีเนี่ย
อาร์ คิว ใช่ปะนี่ใช่ไอ้สัตว์ไม่ใช่โอ ยอมรับ คนละเครื่อง
นะ
นี่นี่ ยอมรับไป ตัวเดียว
อ่ะ กดพร้อมแล้วมั้ยก่อนที่มีคนเข้ามาอีกอันคนนึง
เออฉันพร้อม เทวดีออย เอฟเฟกต์คุ้นๆมาเหมือนตัวแดกต้นไม้ซอมบี้มาดิ ระวังออยระวัง นั่นแหละได้ค่าพลังละไปกัน เกมนี้พวกเราได้ค่าพลังทั้งคู่
ถ้าเล่นเป็นคู่ใช่ไหม
ใช่อ๋อเอิร์ธได้ออก็ได้ประมาณนั้น เก็บกล่องอ่ะออยอย่าเพิ่งไปตี ไอวอนจังเลยอ่าเดี๋ยวกูพาวงวอนด้วย
ไม่คือเอิร์ธเดินมาแล้วมันกำลังจะวิ่งมาหาเอิร์ธไง พี่ก็ไม่รู้หรอกพี่ก็เล่นไม่ค่อยเป็น
ไม่คือออยก็เล่นถูกแล้วแต่เพียงแค่อย่าวอนมากเพราะอันนี้แค่บอทโชคดีเจอ player เดี๋ยวขี้แตก ได้ละได้ละได้ห้าอันละพวกเราเจ๋งเกิน ตีข้างบนเลย
ไอ้ไอ้นั่นมันทำไมมันยิ้มให้เราอย่างนั้นล่ะ
ไม่รู้ บอทหรือเปล่าเออก็ยังไม่รู้ปึ๊บ
มันดูไม่เหมือนบอทนะบางทีอะ
จริง
กูยิงข้างล่างทำไมมันขึ้นไปข้างบน
นั่นนั่นนั่นกูรู้มึงอยู่ในนั้นแล้วมึงก็ต้องโดนกูฆ่าตาย ไอสารฮิวออยมันอยู่ไว้ฮิวไม่ใช่มีไว้ไล่เว้ยแต่ผู้อื่นออย ได้หมดอันนี้มันนีแล้วออยได้ยังไปรับหมดอันนี้มันนีอ่ะ ข้างบนอ่ะ เป็นหมดอันนี้มันนีสักรอบเลยนะก็พอเลย เพราะว่าไอ้แค่สอนพื้นฐานแน่อย ฉันพร้อม โอเค หมดอันนี้มันนีคือเราจะต้องวิ่งเข้าไปเก็บอันนี้มันนีให้ได้นะออยให้ได้เยอะที่สุดแต่ก็อย่าพยายามยาม
อ่ะ พี่เพิ่งสังเกตว่าเรามีเพื่อนอีกคนนึง
อย่าพยายามตายด้วยนะออยบอกตรงๆใช่ อย่าพยายามตาย เพื่อนเราเป็นหมีแต่เป็นหมีที่กากกว่าเอิร์ธมาสองร้อย
เพราะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ก็คือทำไมก็ได้ให้แบบยิงตูให้
ใช่โอโอจะเข้าไปวอนดิวะ
โอ้มาตามพี่เนี่ย
ฮิวเอิร์ธฮิวเอิร์ธโอ้เช็ดถ้าฮิวถ้าฮิวผู้เล่นอ่ะมันจะได้ฮิวตัวเองด้วยเว้ยซึ่งมันก็คืออันสีเหลือง
พี่เก็บได้สองอันนะแล้วมันหายไหมเนี่ย ถ้าพี่เก็บให้เอิร์ธอะ
อ๋อฮิวไว้หน่อย คุณไม่ไม่สีเหลืองสีเหลือง นั่นแหละถูกต้อง หมีไหมหมีหมีหมีไปชั้นหน้าหมี
นี่อย่าบอกนะว่าถ้าเกิดพี่ตายนี่คืออัญมณีจะหายหมดเลยนะ
ไอ้นักมวยปั้มมาสู้ในภูมิอะ ใช่หายหมดเลย แต่มันก็จะหล่น ซึ่งเราสามารถที่เพื่อนมาเก็บได้เว้ย หิวหน่อยหิวหน่อยสีเหลืองสีเหลือง กูจะตายแล้วเนี่ยกูมีน้ำมันนีเยอะสุดด้วย สีเหลือง
ก็พี่กดสีเหลืองแล้ว
อ๋อสงสัยมันยังค่าพลังยังไม่อัพพอไม่เป็นไรเอิญ หิวตัวเองละ เออแตก อันนี้มันนีเว้ย เชื่ออะไรวะน่ะมีคนโลก ช่วยกูด้วยเอื้อ อ๋ออ๋อมีนักมวยปั้มมาเก็บนักมวยปั้มไม่ ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ย
เราได้แปดเพราะเราเป็นทีมแดงใช่ไหม
ไม่ฟ้าฟ้าจะเป็นทีมเราเสมอจำไว้
เอาแล้วตกลงเราทีมอะไร
ทีมฟ้าไอสัตว์
เยี่ยม นั่นแสดงว่าไอไออันไหนอัน
มึงอย่าไอ้นักมวยปั้ม
ไออัญมณีหลายอันเมื่อกี้นี่คือพี่
ก็คือกูตายนั่นแหละ กูตาย ประมาณก็เลยเก็บ โอเค ของเราได้อันนี้มันดีเยอะสุด yes หมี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  มึงต่อยหมีไปโง่ อ่า เอาไม่นะ อ่ะโอเคโอเค อากาศโอกาสแก้ตัวโอกาสแก้ตัว ต้องเก็บให้ได้ต้องเก็บให้ได้ตันไว้ อุ้ย ไม่นะเออเสือกตายตอนนั้น เอาล่ะเพื่อนมึงเก็บไว้นะเว้ย มึงอย่าตาย ฮิวเพื่อนหน่อย เออสวย คือออยเป็นเมดออยไม่ค่อยได้ฮิวเลย
ก็พี่ยังไม่รู้ส่วนใหญ่คือเหมือนกับพี่เหมือนไม่ค่อยชนิถนัดกับการฮิวอะไรพวกนี้เท่าไหร่
งั้นออยก็เล่นเป็นตัวหมีดีกว่าส่วนเล่นเป็นตัวกระโหลกแทน
คือเราชนะใช่ไหม พี่รู้สึกเหมือนมันกำลังจะทำให้พี่แก่เร็ว
อะไรออยฝึกฝีมือไปเรื่อยเออรู้ออยนั้นเล่นไม่ค่อยเป็นดีสักพักเดี๋ยวก็เป็น คนเราย่อมมีครั้งแรก และครั้งแรกก็ต้องเหี้ยเสมอด้วย ครั้งแรกมาแปลว่าแล้วเก่งเลยแปลว่ามึงไม่ใช่คนละ เคมาละ มาเร็วครับทุกคนไปกันออยไอ้นั่นมัน เอ เอฟ เค เหรอวะอีหัวแดง ชิบหายละอีหัวแดงมัน เอ เอฟ เค โอ้พิษ อันนี้มันนี่มันนี่มันนี่เอิร์ธเก็บให้ไม่นะเออไม่น่าเก็บเลยเอิร์ธยิ่งเป็น support กากๆอยู่ อุ้ยอุ้ย สวยออยเข้าชาร์จไว้เด้อ อันนี้มันนี่เก็บเอาไว้ เอิร์ธจะพยายามอยู่ข้างๆเอาไว้ถ้าเอิร์ธตายออยมาเก็บอันนี้ไม่ดีเอิร์ธเด้อ
นะ เอาทำไมพี่ตายได้ไง
ออยโดนสารเคมีนะสารเคมีติดพิษเว้ย
อย่าบอกนะว่าพี่ตกมาอยู่มาอยู่ในหลุมเนี่ย
เปล่า มันมีไอตัวที่มันเป็นหุ่นยนต์เว้ยมันปาสารเคมีเห็นไอตัวที่มันถือขวดเหล้าไหมนั่นแหละ เข้าไปชาร์จเลยเข้าไปชาร์จเลยเออเป็นฮิวอยู่แล้วฮิวเอิร์ธพร้อมแล้ว เมนเดต เมนเดต เชี่ยไอเกลียดไอตัวนั้น เมนเดตอาย อุ้ย ฮิวเพื่อนก่อนเลยชิบหายละอ้าย
ไม่พิษมันทำพิษมันทำให้หมีพี่ตาย
เฮ้ยไอตัวนั้นมันทำหน้ายิ้มหาพ่อมันเหรอ มึงเจอกูแน่ ไม่ได้เล่นตัวฮิวนานรู้สึกเซียนขึ้นมานี่ฮิวออย
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น ทำไมกูบอกให้มึงหันไปฝั่งนู้นส้นตีน
ก็มันมีอิฐว่ามันมีอิฐบังอยู่อะ มันตีข้ามกำแพงไม่ได้
ใช่มันฉลาดจริงเลย
อุ้ยอุ้ย
บางทีเอาจริงๆนะบางทีไม่มีอิฐแต่ว่ามันก็ยังแบบหันไปนี้
โอเคชนะเว้ย
คราวนี้เราชนะจริงๆนะ
กูคือตัวตึงเว้ยดูเดสีทอง ใช่
โอเคพี่ โอเคนี่คือทีมเรา
ใช่ ซึ่งหรือว่า
ไอพี่เพิ่งสังเกตนะว่าตัวไอตัวไอตัวผมเนี่ยไอผู้ชายที่มันถือปืนสองอันมันเพิ่งมาในช่วงเกือบกลางๆอ่ะ
ใช่ มันมาในช่วง
แสดงว่ามันน่าจะแบบเหมือนทำบางอย่างมั้งแล้วมันก็เลยหันกลับมาช่วยทีหลัง
เน็ตมันอาจจะช้าก็ได้
หรือไม่มันก่อนหน้านั้นอาจจะมีใครสักคนเรียกอย่างเช่นแม่เรียก
เฮ้ยลูกไปล้างจานภายในเสี้ยววิดี ประมาณนั้นเอาเป็นว่าโอเคคุณผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ตอนนี้ขอตัวลากันนะคุณโอเคบ๊ายบาย ออคิดยังไงกับการเล่น
อ๋อ พี่ได้ skill ใหม่ของตัวละครนี้
ออคิดว่าไงกับการเล่นเหรอ
มันอินดี้มาก
อินดี้โอเค ไปกัน